มิตซูบิชิ pajero sport นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อ่าอย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางตรงรุ่นไม่มีเจาะตัวรถนะครับ แล้วก็ตะแกรงวางนะครับ ตะแกรงเป็น carryboy ซี บี ห้าห้าศูนย์ N นะครับ ไม่มีการเจาะนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ตลอด รับน้ำหนักได้ร้อยกิโลนะครับ ออกแบบให้ แอโรไดนามิกนะครับ สวยงามนะครับ ลดเสียงนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ ขาจับตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ แครี่บอย ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมตัว Mitsubishi Pajero Sport ติดตะแกรง carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N โอเค ขอบคุณนะครับ